สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหมวยน้องเหมยพระย่อยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพระหลวงพ่อคูณนะครับ ปีสามสาม สามสี่ สามหก สามเจ็ดนะครับ นะฮะอย่ามาดูกันนะครับ ดูองค์แรกนะครับ นี่นะ สภาพน่ารักนะครับ <laughs> สภาพผ่านใช้มานะครับ ก็ยังเห็นหน้าหลวงพ่อติดชัดอยู่นะครับ อันนี้ชื่อรุ่นว่ารุ่นเสกตะกรุดเสาห้านะครับ อุดกิ่งปีสามสามนะครับ นะนี่นะครับ ข้างในจะมีกิ่งนะครับดังๆนะครับ หลวงพ่อคูณนะเนื้อเก่าๆนะครับ ปีสามสามนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ สวยๆนะฮะเห็นว่าปริสุทโธฝังตะกรุดหนึ่งดอก แล้วก็อุดกิ่งข้างใน นะฮะอุดกิ่งข้างในนะครับเขย่าจะมีกิ่งๆนะครับกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะเสียงดังกังวานชัดเจน นะฮะรุ่นนี้ออกปีสามสามนะครับ ผมจะไปไวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ พระผงรูปเหมือนนั่งช้างฝังพลอยนะครับ นี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระที่สภาพน่ารักนะครับ อาจจะมี องค์นี้อาจจะมีบิ่นนิดหน่อยนะครับ บิ่นข้างๆมุมๆไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับเนี่ยฝังพลอย นะครับเป็นพลอยเต็มองค์นะครับ นะมวลสารแน่นนะครับ มวลสารแน่นอย่างนี้เลยนะฮะ สวยๆนะฮะเดี๋ยว ผมเนี่ยนะฮะ โอ้โหแสง ผมไม่มีไฟนะครับก็เลย เม็ดตาเป็นเม็ดเลยนะครับเส้นนพงหน้าผากขึ้นหมดนะ เนี่ยนะฝั่งพลอยที่ช้างนะครับสวยนะครับ องค์นี้ก็สวยนะปีสามสี่นะครับ องค์นี้นะฮะ แล้วก็จะมาดูองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อคูณเนื้อผงน้ำมันนะครับรุ่นคูณพันล้านออกปีสาม สามเจ็ดนะครับอันนี้เป็นปีสามสิบเจ็ดนะ คูณพันล้านนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อคูณนั่งยองๆแบบนี้ นะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ อ่านี่ข้างหลังก็จะเป็นตาแบบนี้นะ ตอกชัดเจนนะครับ นี่ด่านขุนทดนะครับ บ้านไร่นะครับจังหวัด นครราชสีมานะครับพอพระมันจะออกเนื้อเงาเงามันมันนะครับมันเลยบางทีมันก็ไม่ชัด นะครับนี่นะ ลึกนะครับอ่าชัดเจนนะครับ สวยนะครับ ชุดนี้ผมก็เปิดอยู่นะครับ อันนี้ก็ นะครับเป็น พระผงหลวงพ่อคูณพิมพ์หยดน้ำนะครับ ปลุกเสกพิธีเสาห้าสามหกนะครับ นี่ฮะ ปลุกเสกพิธีเสาห้าสามสิบหกนะครับหลวงพ่อคูณ สภาพน่ารักอีกแล้วนะครับ นี่นะฮะไม่แตกไม่หักไม่ลั่นนะครับ อ่าพระไม่มีลั่นนะครับ รับประกันให้นะฮะชุดนี้ผมก็ แบ่งปันในราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆ หลักร้อยนะฮะ เป็นผมเน้นนะครับเป็นพระย่อยๆแต่เน้นพุทธคุณนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าผมมีพระดีๆอะไรจะมาแบ่งปันก็มาให้ชม ก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับยังไงก็ผมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ